สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเมื่อวานนี้วันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ก็ได้ไปตามเซียนบุรีรัมย์
ครับ
เพิ่นก็ให้มาวิ่งรูดสาม แล้วมันก็ไปเข้า นอยอะไรนะนอยพี่ รอบที่สองรอบที่สามเนี่ยแหละค่ะเข้าจับคู่สามหาเนาะค่ะ
อืม
สำหรับรูดเพิ่นก็เข้านะคะ
เข้าทั้งเข้าเข้าทั้งรูดเข้าทั้งจับคู่เนาะ
ค่ะเขาทั้งรูดทั้งจับคู่
ครับ
กับเขาทั้งบนล่างพร้อมเนาะค่ะ
ครับผม
ก็เลยว่า เอฟ ซี ให้ตามให้ซุมื้อเนาะค่ะมื้อนี้ก็โทรมาแต่เช้าเลยค่ะว่าตามเซียนบุรีรัมย์ให้แน่เนาะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ เอฟ ซี หลายคนก็คอมเมนต์มาว่ารอเซียนบุรีรัมย์ รอกันหลายเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้เดินทาง มาก็เพิ่งกลับเนาะค่ะ
อืม
สำหรับเซียนบุรีรัมย์นี่เพิ่นสิแม่นหวยฮานอย
ครับ
หวยเพื่อนบ้าน ค่ะ กะ เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกกล้องปานใดค่ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยมีไผไปถ่ายเพิ่นเพิ่นก็อยากอายกล้องจักหน่อยเนาะค่ะ
ครับ อืม
เพิ่นก็เลยให้แต่ตัวเลขมาเว้าเอาค่ะ
ครับผม
งวดนี้ วันที่แปดมีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
รูดหกนะคะ
ครับผม
จับคู่มีหกห้า เก้าหกห้าแล้วก็หกสามศูนย์ผู้ใดอยากเล่นสามตัวเนาะค่ะ แต่ว่ากะ มี เอฟ ซี หลายท่านว่า กะ จับคู่บ่เข้าก็บ่เป็นหยังแม่เอาไปรูดเอา
อืม
คือเพิ่นสิไปรูดเอาได้ค่ากับข้าวนะคะ
ครับ
ส่วนมากจะมารอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่
ครับ
รอบแรกนี่บ่ค่อยมาตรงปานใด ค่ะสำหรับผู้ใดมักรูดนะคะ
ครับ
ก็มีหลายท่านเอาไปรูดเอาค่ะ
ครับ ก็
แนวทางรูดวิ่งกับบ่หลุดนะคะ
ครับผมตามตามที่เพื่อนบอกมาเพื่อนบอกว่ารอบหนึ่งรอบสองไม่เข้าก็คือรอบสามรอบสี่อัดได้เลยเพื่อนว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ส่วนมากจะวิ่งรูดนี่ไม่ไม่หลุดนะครับผมไม่เคยหลุดเลยนะครับก็สำหรับ
ค่ะ อืม
เอฟ ซี ที่ขอมาก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมเนาะ
ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ว่าได้นำซุมื้ออยู่แม่เอาไปรูดเอานะคะคุณแม่เพิ่นรูดเอาเพิ่นก็ได้นำซุมื้อนะคะ
ครับ ครับ
มื้อนี้ก็ปล่อยมาแล้วรูดหกตัวเดียวนะคะ
ครับ
จับคู่ให้ก็มีหกห้าตัวเดียวนะคะแต่ว่าผู้ใดอยากได้สามตัวเนาะเพิ่นก็จับคู่มาให้แล้วเก้าหกห้า แล้วก็หกสามศูนย์นะคะ
ครับ
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเพิ่นก็ จับคู่ให้คือกันเนาะค่ะ
ครับ ของเพื่อนนี่เข้าสามตัวเนาะของรัฐบาล
เข้าสามตัวค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันคำนวณให้เนาะค่ะ
เพื่อน อ่าครับครับผม
เพราะว่าเพิ่นคำนวณแต่รายวันเพิ่นก็กินรายวันไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เพิ่นก็ให้รายวันไปก่อนส่วนมากสิเป็นน้อยเนาะค่ะมื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นบ่ได้ เลี้ยงหมูหรือว่าเพิ่นบ่ได้อยู่คอกหมูจั่งซี้เพิ่นก็สิมาคำนวณให้เนาะค่ะ
ครับ
กะสำหรับรัฐบาลไทยก็เข้าสามตัวนะคะหกศูนย์สามนะคะ กะใกล้มือเดี๋ยวไปตามให้อีกรอบนึงเนาะค่ะ
ครับ ให้ เอฟ ซี กดรอไว้นะครับผม วันนี้ก็เอาฮานอยไปก่อนเนาะเพราะว่า
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ขอกันมาหลายท่านนะครับผมสำหรับฮานอยรายวันนี่นะครับผมว่าแนวทางของเพื่อนนี่มันเข้าทุกวันนะครับผมมันไม่หลุดเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
ครับผม
เข้าทุกวันนะคะ
ครับ
วันนี้รูดตัวเดียวหกตัวเดียวนะคะ
ครับ
จับคู่มีหกห้าจับคู่มาให้ตัวเดียวหกห้านะคะแต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะไปรูดเอาผู้เพิ่นเล่นเป็นเนาะ
ครับผม ครับสามตัวมีอะไร
เก้าหกห้าแล้วก็หกสามศูนย์ค่ะ
อืมสองตัวนะครับผมมีหกห้า
หกห้าตัวเดียว
ครับ
ก็ให้ เอฟ ซี ไปจับคู่เอาเองสินะคะ
อืมครับ
เพราะว่าบางทีเพิ่นก็จับคู่มาให้มันก็บ่เข้าแต่ว่ารูดวิ่งบ่พลาด
แต่เมื่อวานจะจะคู่เข้าเนาะ
แต่เมื่อวานจับคู่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
อืมเพื่อนบอกวันนี้เลขสวยนะ
ค่ะ
วันนี้เพื่อนบอกว่าเลขสวยนะครับวันนี้ ครับปกติเพื่อนบอกเลขไม่สวยเลขยังเข้าเนาะ
อืมเลขบ่สวยกับเข้าเข้าจับคู่พร้อม
อืม ครับ ส่วนใหญ่จะแต่วันนี้มีมีไม่หลายคู่เนาะมีสามคู่เนาะ
ค่ะ
มีสามหางเนาะ ครับ
มีสามหางค่ะ แต่ว่ากับ เอฟ ซี กลับไปจับคู่เอาเองก็ได้ แต่ส่วนมากเพิ่นสิไปรูดรูดเอา
อืม ครับ
คือรูดวิ่งหกนะคะ วันนี้วันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับ ก็คือวันนี้นี่เพื่อนก็กำชับมาเหมือนเดิมนะครับผม ก็ถ้ารอบแรกรอบสองไม่มารอบสามรอบสี่อัดได้เลยเพื่อนว่าอย่างนั้นนะครับผม
ค่ะ
ก็แนวทางวันนี้ก็เพื่อนบอกว่าเลขสวยนะครับผมเพราะว่าเพื่อนคำนวณมาได้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมเพิ่งไปตามมาแมปๆเลยครับผม
คำนวณแล้วมันตรงล็อกเพิ่นพอดีเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะขอดูตัวเลขให้ เอฟ ซี หน่อยครับสำหรับแนวทางของเซียนบุรีรัมย์ฮานอยนะครับผม รูดหกนะครับผมจับคู่สองตัวมีหกห้าส่วนสามตัวมีเก้าหกห้ากับหกสามศูนย์นะครับผม รูดหกนะครับงวดนี้งวดประจำวันที่แปดเนาะแปดมีนาวันนี้นะครับผม อันนี้เป็นฮานอยนะครับผมไม่ใช่ลาวนะครับเป็นฮานอยของเซียนบุรีรัมย์นะครับผม จะลองเขียนฮานอยให้ให้ เอฟ ซี หน่อยฮานอย
บ่ได้ปากกามานำ
อ๋อครับ
เพิ่นหูอยู่เพราะว่ามันสิบแปดมีนาคม
ครับผม
ค่ะเป็นฮานอยเนาะค่ะ
เป็นฮานอยนะครับผม อันนี้ไม่ใช่เลขซองนะครับผมเป็นเซียนบุรีรัมย์นะครับผม ชอบส่วนตัวนี้เพื่อนชอบหกห้านะครับผม เพื่อนเน้นมาคือหกห้านะครับ ครับเดี๋ยวทางช่องนี้จะไปตามรัฐบาลให้นะครับผมอีกสักประมาณ สองสาม วันนะครับผมสำหรับคนที่ตามแนวทางของเซียนบุรีรัมย์เนาะครับรัฐบาลนี่จะไปตามให้นะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็เอานอยไปก่อนเนาะเพราะว่าก็มี เอฟ ซี ที่โทรมานะครับผมโทรมาถามหลายท่าน โทรมาขอหรือว่าคอมเมนต์มาขอนะครับผมก็แอดมินก็ตามให้นะครับผมถ้าให้ตามก็ตามให้นะครับผม วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยนะครับผมวิ่งรูดหกนะครับผมส่วนใหญ่นะถ้าถ้าถ้าจับคู่ของเพื่อนไม่เข้าเนี่ยวิ่งรูดจะไม่พลาดนะครับผมก็คือว่าภายในสี่รอบของเพื่อนนี่จะเป็นหลังห้าโมงนะครับผม รอบที่เพื่อนออกบ่อยๆนะครับผมที่เพื่อนทำเนาะออกประมาณหลังห้าโมงหกโมงนี่แหละครับผมแต่ทางแอดมินนี่ก็ไม่รู้เนาะ ครับ ทางแอดมินนี่ก็ไม่รู้นะว่าของเพื่อนนี่จับคู่เข้านะครับผมเพราะว่าไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามเนาะจนมีมีคอมเมนต์นี่มา มี เอฟ ซี นี่มาคอมเมนต์ว่า ฮานอยของเซียนบุรีรัมย์เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม แอดมินนี่ก็เลยมาดูเนาะปรากฏว่ามันเข้าจริงๆนะครับผม
ค่ะ เอฟ ซี ก็ให้ตามซุมื้อนะคะสำหรับเฮียน เซียนบุรีรัมย์เพิ่นก็ได้นำรูดวิ่งในได้นำซุมื้อค่ะ
ครับ
ส่วนมากเพิ่นจะเอาแต่เลขรูดนี่ไปรูดเอา
ครับ
ส่วนมากจะมารอบที่สองรอบที่สามมากกว่านะคะรอบแรกนี่สิบ่ค่อยมาปานใด
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่นี่ ของเพื่อนนี่มันจับคู่นี่มันจะมารอบหลังๆเนาะ ครับมันจะมารอบหลังๆนะครับรอบแรกจะเป็นวิ่งเนาะใช่ไหม
ค่ะ
ให้ดูตัวเลขท้ายคลิป เอฟ ซี แคปหน้าจอนะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมซื้อไว้แต่พอฟังนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับผมก็คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ